ก็ติดตามบนเวทีนะครับสำหรับ แฟนคลับของเทพฤทธิ์นะครับการกลับมาภาคนี้ มุ่งเข็มขัดแชมป์โลกรุ่นแบนตัมเวทหนึ่งร้อยสิบแปดปอนด์นะครับเทพฤทธิ์เคยเป็นอดีตแชมป์โลกรุ่นซูเปอร์ฟลายเวทหนึ่งร้อยสิบห้าปอนด์ของ ดับเบิลยู บี เอ สมาคมมวยโลกนะครับ เทพฤทธิ์มีชื่อจริงว่าพันเทพมุลลีปุ้มครับอายุ ยี่สิบหก ปี เกิดที่อำเภอโกสุมพิสัยจังหวัดมหาสารคามนะครับ เคยผ่านการเป็นแชมป์โลกของ ดับเบิลยู บี เอ นะครับแล้วก็เดินทางไปชกที่ประเทศญี่ปุ่นป้องกันแชมป์สามครั้งเลยนะครับติดต่อกัน ชนะคะแนนไดกิคาเมดะชนะน็อกยกเก้าโทโมโนบุชิมิสึ แล้วก็มาชนะคะแนนโนบุนาชิโร่นะครับได้รับการขนานนามจาก คนที่ญี่ปุ่นว่าเป็น Killing Japan นะครับคุณสังชัย
ครับ ก็เหมือนกับเรียกว่าเป็นนักฆ่ามวยญี่ปุ่น
ครับ
นะครับเพราะว่าปราบมวยญี่ปุ่นมันไม่ว่าเล่นเลย และเป็นอดีตแชมป์โลกทั้งนั้นด้วยนะครับ
โดยเทพฤทธิ์นั้น เสียแชมป์โลกให้กับโคอิโคโนะนะครับแพ้น็อกยกที่สี่ เมื่อวันที่สามสิบเอ็ดธันวาคมปีสองพันห้าร้อยห้าสิบห้านะครับก็ผ่านมาแล้วสองปีเศษๆนะครับ
อ้าวยกแรกนะครับน็อกได้นี่เฮียเต่านะครับนะฮะเจ้าชัยบุญยนันท์บอกเลยห้าพันครับเทพฤทธิ์ เทพฤทธิ์น็อกได้นะครับ น็อกบารองไซได้ห้าพันรับไปเลย ดูซิว่า จะน็อกได้หรือเปล่าครับ
การกลับมาภาคนี้ของเจ้าเทพนะครับ ก็ลดน้ำหนักสิบกว่ากิโลนะครับแสดงให้เห็นถึงความมุ่งมั่นความตั้งใจ ในการที่จะกลับมา เขย่าบัลลังก์โลก เส้นที่สองนะครับ โดยเสี่ยโก้ก็มุ่งไปที่เข็มขัด ทั้งสี่สถาบันเลยนะครับ
ครับ
รุ่นแบนตัมเวทนะครับ วันนี้ชกหนึ่งร้อยยี่สิบปอนด์ก็ ถือว่า บีบลงมา สบายๆนะครับ สภาพอากาศร้อนด้วยครับคุณสารชัย
ฮะ
การทำน้ำหนักนี่ถือว่าไม่ยากนะครับ
ร่างกายก็ถือว่าผอมเพรียวลงมาเยอะแล้วนะครับสำหรับทางด้าน เทพฤทธิ์นะครับ วันนี้ครับเจอจอมทรหดอย่างบารองไซนะครับ เรารู้จักกันดีครับเฮนดริกบารองไซ ต่อยกับ อดีตแชมป์โลกเรามาหลายหลายคนแล้วนะครับเฮนดริกบารองไซเนี่ย เรียกว่าน็อกเข้าลำบากครับ เอาละครับเดินเบียดก่อนครับเทพฤทธิ์ บารองไซในการป้องกันตัวดีนะครับประสบการณ์สูง นะครับยัดไปเลยครับเทพฤทธิ์ โอ้หมัดหน้าครับโชว์เลย การกลับมาภาคใหม่นะครับของเทพฤทธิ์
ฟอร์มล่าสุดชกที่ พัทยานะครับ วันนั้นก็ชกฟอร์มได้อย่างสวยสดงดงาม ทางทีมงานก่อเกตโปรดักชั่นก็ป้อนคิวอย่างต่อเนื่องนะครับ นักมวยในสังกัดทุกๆคน จ่อคิวที่จะ ชิงตำแหน่งแชมป์โลกทั้งเทพฤทธิ์ทั้งไผ่ผารบ เพชรบางบอนครับแล้วก็เทิดศักดิ์ครับสี่ท่านโอ้โหโดนซ้ายครับบวกแม่
โอ้ย
โอ้โห
นี่เลยครับ โอ้อย่าประมาทครับ โอ้โหนี่บาลองไซนะครับ
โอ้โหถ้าพลาดท่าลงมานี่เหนื่อยเลยนะครับต้องไปสตาร์ทเครื่องใหม่เลยครับ
ฮะ โอ้โห
หมดยกที่หนึ่ง
มาดูภาพช้ากันครับยกที่ผ่านมา เทพฤทธิ์ เจนิฟูดก่อเกียรติยิมโอ้โหโดนซ้ายเต็มๆครับลูกนี้ แม่อย่างที่คุณนนท์เรียนให้ทราบนะครับว่าโดนซ้ายเต็มๆนี่อันตรายเหลือเกินวันนี้ขอบคุณปูนอินทรีย์ครับขอบคุณน้ำดื่มรีเจนซี่กุญแจเครื่องมือสารพัดช่างโซโล ห้างขายยาตราใบห่อครับผลิตยาเม็ดบรรเทาริดสีดวงทวารหนักตราใบห่อ บรรเทาริดสีดวงหนักตราทวารหนักตราใบห่อมีทั้งแคปซูลแล้วก็ ชนิดเม็ดนะครับเป็นยาแผนโบราณขอบคุณ นายกสมชาติเจริญวัชรวิทย์ครับนายกสมาคมมวยอาชีพแห่งประเทศไทย ศึกปูนอินทรีย์สถานโลกนะครับวันที่
โอ้อาจารย์
อ้าว
ขัดจังหวะนิดนึงครับ
เออ
ครับ
เรียบร้อยเลยครับ
อ้าว
อ่า
ลงไปกองเลยครับ เทพฤทธิ์เปิดเกมบุก
นับก่อน
กดดันตั้งแต่ยกสองครับ กรรมการเฉลิมประหยัดทรัพย์นับ
นับถึงแปด
แปดครับ
แม่ทำท่า ทำท่ายกแรกนี่เทพฤทธิ์โดนนะเอาเอาคุณนนท์ว่าต่อครับ
นี่แหละครับเพราะว่าไปต่อยเทพฤทธิ์เต็มๆนะครับปลายยกที่แล้วยกนี้นี่เทพฤทธิ์ก็เลยจัดการซะเลยนะครับ
เอาคืนเลยฮะ
เอาคืน
เอาคืนเลย
ดูครับ
ยังไม่ยังไม่ต้องรีบครับเทพฤทธิ์โอ้โหหมัดแกออกหนักดีเหลือเกินนะลำตัวดู
โอ้ยโดนอีกแล้วครับบรองไซ
โดนลำตัวจะไหวไหมคุณสารชัย
โอ้โห วันนี้รายการยิ่งใหญ่มากนะครับเพราะมีอดีตแชมป์โลกถึงสามคนชกในรายการวันนี้นะครับนอกจากเทพฤทธิ์แล้วก็ยังมีไผ่ผารบแล้วก็ คมยักษ์ครับบัญชาเมฆ
แล้วก็มีรายการที่คุณปรีชาจตุรงค์เสรีกุลนะครับจะจัดศึกปูนอินทรีสถานโลกวันศุกร์ที่สิบสองมิถุนายนนะครับเดือนหน้านะครับเวทีมวยชั่วคราวมูลนิธิคุณปรีชาจตุรงค์เสรีกุลนะครับอยู่ที่ลำลูกกาปทุมธานีครับ
ครับตอนนี้บาลงไซก็ฟื้นแล้วนะครับฟื้นแต่โดนอีกชุดหนึ่งครับ แม่เพราะว่าเราได้นับนี่ช่วงต้นต้นยกนะครับทำให้เทพฤทธิ์มีเวลาที่จะผลิตศึก ในยกนี้ดูครับ จะรอดไม่รอดครับบาลองไซ โอ้โหจอมทรหดครับจอมทรหดมาเจอ อดีตแชมป์โลก ประวัติศาสตร์ครับนักชกประวัติศาสตร์
นี่เป็นภาคใหม่นะครับของยอดแชมป์โลกก็เคยปราบเป็นแชมป์โลกชาวญี่ปุ่นมาสามรายซ้อน พร้อมที่จะสร้างตำนานบทใหม่ครับ
เจ้าตัวมุ่งมั่นมากครับคุณสารชัย
ครับ
โอ้โหซ้อมหนักมากครับขยันครับเทพฤทธิ์ อยู่ที่ค่ายมวยบัญชาเมฆของบัวขาวบัญชาเมฆนะครับ
ครับโอ้โห
นักมวยของก่อเกียรติโปรดักชั่นนี่ซ้อมอยู่ที่นั่นทุกคนเลยนะครับ หมดยกที่สองรอดไปครับ
มา แม่โดน ลูกไหนครับล่วง นี่ซ้ายซ้ายนี่โดนชุดใหญ่ครับ บาลองไซโดนชุดใหญ่เข้าไปขอบคุณบริษัทโตโยต้ามอเตอร์ประเทศไทยจำกัดครับจิวเจิ้งอีชี่เจียวหนังยาดมตราโป๊ยเซียนครับเป็นยาสามัญประจำบ้านแผนโบราณหิมเสน้ำตราโป๊ยเซียนเป็นยาแผนโบราณขอบคุณธนเธอครับผลิตภัณฑ์เสริมอาหารยาร่าต้นกำเนิดเรือใบไวกิ้งนะครับแล้วก็รางวัลอาชีพเหมือนเดิมครับนะเจ้าชายเอื้อบุญญานานครับเสือสิบเอ็ดตัว สามพัน แล้วก็ยาดมเชงเชงครับอีก สามพัน บาทครับ
ครับขอบคุณตลาดอยุธยาไนท์แกรนด์ด้วยนะครับโรงแรมเดอะโซเซตี้อยุธยารีสอร์ทที่พักสบายอาหารอร่อยนะครับโดยคุณชูชีพตีโพขาครับ ยกสามคุณสาชัย
ครับโอ้
โอ้โหลูกซ้ายของเทพฤทธิ์เจนิฟูดก่อเกียรติยิมนะครับ
ย โอ้โห
ลงไปเลยครับ
เรียบร้อยครับ โอ้โหมากลับมาภาคนี้นี่พลังหมัดนี่ หนักกว่าเดิมเยอะครับ เทพฤทธิ์ในพิกัดใหม่ด้วย
มุ่งมั่นตั้งใจขยันฟิตซ้อมครับ เพื่อที่จะกลับมาเขย่าบัลลังก์โลกเส้นที่สองครับติดตามครับพี่น้องแฟนมวย ตรงนี้พักโฆษณาสักครู่หนึ่งครับ ดูครับภาพช้า จังหวะเผด็จศึกของเทพฤทธิ์ครับ
โอ้ยแต่นี่เป็นจังหวะเทพฤทธิ์โดนก่อนนะฮะ
อ๋อนี่เป็นยกแรกครับ ประมวลภาพช็อตเด็ดของช่องสามนะครับ ลูกที่เราโดนยกแรกเราก็มาลุยได้นับยกสองครับเทพฤทธิ์
นี่ครับ โอ้โหนี่โดนครับ
จากนั้น ยกสามครับอันนี้ยกสองครับ
โอ้เนี่ยครับหน้าหงายก่อนแล้วโดนจิ้มครับตัวลำตัวปลดกาดอันนี้ครับจังหวะโอ้โหซ้ายนี่เต็มคางเลยนะครับ ลงไซไปเรียบร้อยแล้วครับ
เชิญบนเวทีครับอาจารย์บัญชาเชิญครับ
ท่านผู้ชมครับกลับขึ้นมาบนเวทีครับ บนเวทีครับจบลงแค่ยกที่สามครับเทพฤทธิ์เจนิฟูดก่อเกียรติยิมครับ แม่วันนี้กลับมาในวันนี้นี่กลับมาแข็งแรง แล้วก็โชว์ฟอร์มได้อย่างยอดเยี่ยมเลยทีเดียวนะครับ